ค่ะมื้อนี้นนทิยากับพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาทำบุญอยู่วัดป่ากุ้งนะคะ ที่สำคัญแนวทางของวัดป่ากุ้งมักจะไปประเทศลาวนะคะ นนทิยาก็ได้เอาเงินมาถวายเงินกับน้ำกับปัจจัยร่วมสร้างที่ เอฟ ซี โอนมานะคะ เพิ่นให้มาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะสองคู่เป็นเลขสองตัวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะนะคะ
เจริญพ รสาธุสาธุ
มื้อนี้นนทิยาก็ได้เป็นสะพานบุญ
<coughs>
อ่าพา เอฟ ซี มาทำบุญร่วมสร้างกำแพงนะคะ มาทีละเล็กทีละน้อยนะคะ
อืมเฮ็ดไปเรื่อยๆ
ก็ <laughs> มีอยู่สองท่านสามท่านกับนนทิยานี่ค่ะเพิ่นอยากร่วมสร้างกำแพงทางวัดป่ากุงนะคะ
เออ
เอ่อคุณจำลองขอสินกลางนี่นะโอนมาสามร้อยได้สองอาทิตย์แล้วมึงย่าเพิ่งมาขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
โอ้ อืม
นะคะเขาจะมาวัดนี่ประมาณ เดือนหนึ่งประมาณบ่เกินสามครั้งนะคะ คุณธีรดาคอนลอนนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
อ่า
แล้วนนทิยากะ นนทิยาสีรอดกะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเพื่อว่าจะให้มันลงโตเป็นทั้งหมดทั้งมวลสองพันสามร้อยบาทอยู่ในซองนี่นะคะนะคะแล้วนนทิยาก็ซื้อน้ำซื้อเอ็มร้อยมาถวายทางวัดน้ำนะคะ
อืม อ่า เอ็มร้อยก็ให้สร้าง
นะคะโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ พระอาจารย์อวยพรให้ เอฟ ซี นะคะ
โอ้ยมื้อคืนก็เออเมื่อวานก็เฮ็ดกับสร้างจนไข้ยาพารา เกือบเบิดคืนเลย <laughs> เป็นโตห่อนเอ้ย
นะคะ
เมื่อย นะ ก็ดีละบุญยาว สะสมบุญเสบียงบุญ สร้างกำแพงกันรักษาได้หลายอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง ในวัดในว่ารักษาสมบัติศาสนสถานของพระสงฆ์ ของพระเจ้าไว้ สมบัติเฮาก็เตียยั่งยั่งยืนสืบต่อลูกต่อหลานไปสร้างไว้ ก็เพื่อให้ ญาติโยมเขามาปฏิบัติธรรมให้ไร้กังวล แนวสิ่งรบกวน ให้เฮาล้อมกำแพงล็อกไว้เวลาปฏิบัติธรรมให้ภาวนาให้จิตได้ร่วมได้โล่งงามได้เห็นแจ้ง นัตถิ สันติปรมังสุขขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบนั้นไม่มีนี่ล่ะอาจารย์จึงมุ่งเน้นแนวนี้ล่ะ คำสุภาษิตของพระพุทธเจ้าอืม เอาวันนี้ก็ดีใจนำเด้อมาทุกงวดโอ้โห อาตมากับปลื้มใจนำ ดีใจนำ เอฟ ซี นนทิยาแต่ว่าที่เขียนซื้อไว้กำแพงดอก เอฟ ซี นนทิยาไว้ดอกจะลึกไว้ <laughs> ศาลาก็มาสร้างไว้แล้ว
ศาลาสร้างก็ตั้งแต่ปีถนนที่ยาจำว่าผิดตั้งแต่ปี
อืม อืม อืม
หกหกนะคะพระอาจารย์ศาลาตรงนี้ที่
อืมจะเลยอืม
เอฟ ซี รวมสร้างรู้สึกว่าจะเป็นเงินก็เกือบแสนคือกันนะคะ
อืม เดี๋ยวอาตมาอาตมาที่เขียนร่วมเลย
มาทีละเล็กทีละน้อย
เอฟ ซี นนทิยาพารวยที่เขียนไว้น้ำกำแพงเนี่ยละ ฉาบดีๆเราไปทาสี
นะคะโมทนาบุญกับเอฟ ซี นะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญ
อ่าทาสีอ่าทาสีงาม
กับทางวัดป่ากุงนะคะ ร่วมสร้างกำแพงนะคะ
อืม
แนวทางนี่จะเป็นของลูกศิษย์ของพระอาจารย์ที่นันนิงเพิ่นก่อกำแพงอยู่นะคะเดี๋ยวนนทิยาจะพาไปถามแนวทางกันนันนิงนะคะตอนนี้เพิ่นก่อกำแพงอยู่นะคะ
เออ อ่า อ่า คนละอ่า เออ
นะคะก็ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ
เออ
ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของวัดป่ากุงเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งแนวทางเด้อค่ะเพิ่นจะให้สองตัวหรือสามตัวนะคะ
อ่า เรียบร้อยก็ที่ให้สร้างแล้วเนี่ยเป็นกินทุกมื้อทุกมื้อ
ค่ะ
<laughs> เจริญพรเด้อญาติโยมก็
ค่ะนนทิยาบ่รบกวนแล้วค่ะพระอาจารย์
ให้รวยร่ำรวยอย่าอึดอย่าอยาก ความว่าอึดอย่าให้มี
ค่ะ
ความร่ำรวยก็ขอให้มั่งมีเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอืมคำว่าอึดว่าอยากขออย่ามีญาติโยมของนนทิยาเด้อที่มาซอยอาจารย์ ภัยอันตรายที่เขามาไกลๆให้เป็นอานิสงส์ป้องกันภัยให้อืมไปทิศใดก็มีความเจริญรุ่งเรือง ไล่ปราศจาก
สาธุสาธุ สาธุค่ะ
ปราศจากเวรหมู่ภัยทั้งหลายอืม อาตมาก็ได้มาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆละจักสิเก็บไว้อย่างเงินเนาะ
ค่ะ ค่ะสาธุสาธุค่ะนนทิยาบ่รบกวนแล้วค่ะ
<laughs> สร้างไว้เออเออ อาสา
เดี๋ยวจะไปถามแนวทางกับอาจารย์
อาเจริญพรเจริญพร สาธุสาธุ
เอ่อลูกศิษย์ของพระอาจารย์นะคะ
อืม ไปละสร้างนิ้งละ
นะคะนนทิยาจะพาไปส้มท่านหนิงเพิ่นก่อกำแพงนะคะ เดี๋ยวจะถามแนวทางกับเพิ่นนะคะ นะคะ เพิ่นทำงานนะคะ นะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมทำบุญสร้างกำแพงวัด ป่ากุ้งนะคะนนทิยาพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม สี่ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์ตามเบอร์นะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงวัดแน่นอนนะคะ ถึงซ่าถึงเร็วก็ถึงคือเก่านนทิยาบ่ได้ลืมนะคะ จดไว้นะคะนะคะ เพิ่นก็ทำงานไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ เอ่อช่วงหนึ่งบ่ได้ทำเพราะว่าฝนฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนหยุดนั่นเองก็จะก่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ขึ้นสามก้อนสี่ก้อนไปเรื่อยๆนะคะนะคะ เหตุและผลที่ทราบเพราะฝนตก เหตุผลหนึ่งกับบ่มีสร้าง นั่นเองทำงานคนเดียว แล้วก็ พระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นก็บ่แข็งแรงนะคะขาเพิ่น
ละ กำลังกำลังเฮ็ดบ้านยังไงน่ะ
เอ่อประสบอุบัติเหตุนะคะ ตั้งแต่ตอนบ่ทันบวชนะคะขาเพิ่นหักไส้เล็กนะคะ นะคะ เวลานั่งเพิ่นก็งอขาบ่ได้นะคะ นะคะ โอ้นั่นนี่ก็เป็นเป็นแถวเลย อีก
หูเราบ่ดีปานใดดอก
โอ้ใส่ใส่งบหลายอยู่นะพระอาจารย์ เพราะว่าสถานที่ยาวไปเรื่อยๆกำแพง
หูเราบ่ค่อยดีปานใดดอกกับตา
นะคะ ถามจังใดเนาะถามแนวทางนี่เนาะ <laughs> เพิ่นเบิ่งซ่องเพิ่นบ่อยากหยุดเพิ่นหิวคู่ปูนไปแล้วพี่น้อง
บ่ตาเราบ่ค่อย
อ๋อเพิ่นก่ออยู่ตรงนี้นะคะนะคะกำลังก่อ
เออหูกับตาบ่ค่อยดี
นะคะ เดี๋ยวนนทิยาจะจะบ่ให้เพิ่นหยุดจะถามแนวทางเพิ่นต้องเว้าเสียงดัง ๆ นะคะ สร้างจะเสียง เสียงเบาเพิ่นบ่ได้ยินนะคะต้องเว้าเสียงดังๆนะคะเพิ่นก่อกำแพงอยู่ตรงนี้นะคะ บ่มีค่าแรงหรอกค่ะนะคะ ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดนะคะ ร่วมสร้างกำแพงนะคะ สะสมบุญไว้นะคะนนทิยาก็รู้สึกว่าวัดนี้นนทิยาทำบุญไปสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็หลายท่านหลายคนเพิ่นก็โอนมาทำบุญหลายรอบคือกันนะคะ รอบละสองร้อยสามร้อยนะคะ แล้วแต่ศรัทธานะคะ ทำบุญฝากไว้นิดๆหน่อยๆก็ได้บุญคือเก่านะคะ อยู่ที่ใจนะคะ ใจเฮาใสสะอาด ก็ได้บุญนะคะ เอฟ ซี หลายท่านหลายคนก็อยากให้ตามให้แนวทางของวัดป่านี่ส่วนมากมันจะไปประเทศลาวไหมคะนั่นเอง
ครับ
นะคะ สำหรับงวดนี้ นานๆที่ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นดอกพี่น้องแล้วเพิ่นก็ บางครั้งถ้าบ่มีงานฝนตกบ่ได้ก่อเพิ่นก็อยู่บ้านนะคะ นะคะช่วงนี้ฝนบ่ตกก็ได้ก่อ แนวทางของวัดป่ากุ้ง งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหก แปดนี่น้านิ้งได้ตัวใดเนาะค่ะ ที่จะแบ่งปัน เอฟ ซี เพื่อจะได้มีเงินมาร่วมสร้างกำแพงมาค่ะ คุ้มเพิ่นให้ตัวใด
เก้าเจ็ด
เลขสามตัวมีบ่
เลขสามตัวต้องถามหลวงตา
ฮะ
เลขสามตัว
ถามไผ
ถามหลวงตา
หลวงตามาแล้วบ่
หลวงตาพี่
หลวงตามาอยู่บ่ค่ะพระอาจารย์ เพิ่นว่าเลขสามตัวต้องถามหลวงตา เพิ่นว่าเพิ่นให้ได้แต่สองตัวเก้าเจ็ด <laughs> เก้าเจ็ดหางเดียวมันปะค่ะ
ครับ
อ้าวเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเลขสามตัวเพิ่นบ่รู้ด้วย
เอาแค่สามห้อง
อ่าเจ็ดสาม อ่ามีเก้าเจ็ดกับเจ็ดสามพี่น้องสองคู่
ครับ
โอ้ยในนอกทางนี้
เน้นคู่ใดนี่นะนิ้งเก้าเจ็ดกับเจ็ดสามเน้นคู่ใด
เลขไปนิ้งนะ
น้ำหนักเท่ากันปะค่ะ
ซับกันครับ
เลขไปนิ้งเลขไปนิ้ง
อ่าเน้นเท่ากัน
โอ้ยสร้างเนาะอาจารย์
อ้าวน้ำหนักเท่ากันพี่น้องหลายนาทีแล้วอ่ะแนวทางของวัดป่ากุง งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดร่วมสร้างกำแพงวัดให้เก้าเจ็ดกับเจ็ดสามนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย สังเกตแนวทางของวัดป่ากุงมักจะไปประเทศลาวพี่น้องตามเด้อค่ะ เลขแค่สองคู่นะคะ อาจจะเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะว่าตามไทยกับตามลาวนะคะพระอาจารย์ว่าเป็นแนวทางเพื่อจะได้ร่วมสร้างกำแพงร่วมกันนะคะนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญหายทุกอาจารย์ทุกสำนักทุกวัดนะคะ
บทตำไทยกับตำเล่าเด้ อ
ที่เพิ่นติดต่อมานะคะนะคะ ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ แนวทางเพิ่นก็ให้เก้าเจ็ดกับเจ็ดสามนะคะ อ้าวนานิ้งเฮ็ดงานเลยเดี๋ยวนนทิยาจะถ่ายให้เพิ่นเห็นนำว่าเฮ็ดจัง เฮ็ดจังใดเฮ็ดกำแพงเฮ็ดจริงๆสร้างจริงๆไม่ได้เอาเงินไปไหนเลย
ค่ายของคุณน้ำเด้อครับอยากตายเลย
ค่ะค่ะ อ่านนทิยาจะถ่ายให้เบิ่งนำกันเด้อค่ะ มันหิวปูนไปแล้วนะคะ นะคะ
ปูนบดพอดีเห็นบ่ล่ะนิ้ง อันนี้ ปูนทั้งหมดได้เนาะเห็นบ่
มา
ปูนข้างในเบิดเลยเห็นบ่ ปูนข้างในเบิดเลยเนาะ
หมดแล้ว
เพิ่นหูบ่ค่อยดีจักหน่อยนะคะนะคะ เพิ่นก่อทีละสองก้อนก่อไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ จะใส่ <laughs> ใส่เงินหลายอยู่พี่น้องนะคะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะทีละเล็กทีละน้อยนนทิยามามอบทีละ เอ่อทีละสามพันเนี่ยรู้สึกว่าจะสองรอบนะคะนอกนั้นก็ทีละพันกว่าทีละบ่ถึงพันก็มีนะคะ
มาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆสร้างไปเรื่อย
นะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้าเฮาโชคดีก็ค่อยมาร่วมสร้างนำกันนะคะ นะคะพระอาจารย์กับนานิ้งก็ซอยกันเฮ็ดนะคะ
ๆเครียด
นะคะ
<laughs> จับเอ็น
อ้าวสรุปแนวทางของวัดป่ากุ้งนะคะแนวทางวัดป่ากุ้ง
อืม
งวดวันที่หนึ่งกุม กรกฎาคมสองห้าหกแปด ร่วมสร้างกำแพงวัดนะคะเก้าเจ็ด กับเจ็ดสามนะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ
เออต่อมา
ใช่บ่ใช่นนทิยากับบ่รู้นะคะทายทำให้เป็นแนวทางแต่ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แนวทางของวัดป่ามักจะไปเพื่อนบ้านนะคะ มักจะไปเที่ยวประเทศลาวนะคะเขาก็มาลุ้นนำกันมีแค่สองคู่นะคะ กลับด้วยนะคะ อาจจะเป็นเก้าเจ็ดหรือหกเจ็ดนะคะนะคะเจ็ดสามนะคะ นะคะ
ไปกลับมา
อันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อ
ได้ยินบ่ล่ะ
มันใส่หูฟัง
ได้ยินบ่ล่ะได้ยินบ่ล่ะ
ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อ
ครับ
นะคะเพิ่นจะได้ร่วมสร้างกำแพงให้แล้วไวๆเนาะนั่นเองเนาะนะคะนนทิยาบ่รบกวนแล้วนะคะ ขอโมทนาบุญกับ เอฟ ซี นะคะ นะคะ
น้ำเอ็ดซี่น้ำสัญญาน่ะได้
นะคะ
เรียบร้อยจงไว้เล่ากินมื้อนั้นมื้อนี้
ส่วนมากมีแต่เงิน เอฟ ซี นะคะ ตอนนั้นนนทิยามาสร้าง ซอยสร้างวัดกะ เงิน เอฟ ซี หลายอยู่นะคะ ตอนนั้นนะคะ ปีหกหกนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ้าว นนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของวัดป่ากุ้งนะคะ
แม่ขึ้นไปคนละทิศ